สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ขาหมูอีกแล้วค่ะพี่น้อง ขาหมูมื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวขาหมูเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ต้มจิ้มน้ำจิ้มคือเก่านะคะ นี่ค่ะ เครื่องเทศหนูก็จะมี อันนี้คือโป๊ยกั๊ก อบเชยค่ะ ดอกใบยี่หร่าค่ะพี่น้อง อันนี้ดอกผักชี แล้วก็ข่าค่ะพี่น้อง พริกไทย แล้วก็กระเทียมเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิมีฮากผักชีค่ะพี่น้อง หนูใส่น้ำไว้อยู่เนาะค่ะ แล้วก็สิเอาลงไปต้มกับขาหมูที่หนูกำลังตั้งไฟไว้จ้ะพี่น้อง ที่จริงอะค่ะ มันต้องมีผ้าขาวบางห่อค่ะพี่น้อง แต่หนูบ่มีค่ะ หนูก็สิใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง เวลาที่สุกแล้วหรือว่าเสร็จแล้วหนูก็สิกรองเอาแต่น้ำมันล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันสิมีกากเนาะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเฮาใส่ลงไปเลยจ้า นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าขาหมูสิเปื่อยค่ะพี่น้อง เปื่อยจักหน่อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวหนูค่อยสิมาปรุง เพราะว่าถ้าปรุงเลยบ่ได้ เดี๋ยวมันสลัดขาหมูกระด้างนะคะพี่น้อง ขาหมูเวลาเอาใส่น้ำนะคะพี่น้อง อันนี้สูตรของหนูค่ะ หนูสิบ่ให้น้ำมันเดือดค่ะพี่น้อง เอาใส่น้ำเย็นๆ เลย เพราะว่าสิเฮ็ดให้ขาหมูค่อยๆ นุ่มขึ้นค่ะ อันนี้สูตรของหนูนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้มันเคี่ยวไปจั่งซี้เรื่อยๆ ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาปรุงอีกรอบหนึ่งจ้า เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากหนูเคี่ยวขาหมูมาจนสุกแล้วนะคะพี่น้อง แต่บ่ทันได้เปื่อยดอกค่ะ หนูก็จะเริ่มปรุงค่ะพี่น้อง เฮาก็ค่อยช้อนฟองออกจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ข้อเสียของมันที่เฮาบ่ใส่ผ้าขาวก็คือเวลาตักแล้วเครื่องเทศสิออกนำจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิค่อยๆ ช้อนนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นหนูก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก่อนค่ะ น้ำตาลปี๊บนี่หนูจะใส่ทัพพีหนึ่งค่ะพี่น้อง เพื่อความ ของหนูสิมักแบบหวานเค็มจั่งซี้นะคะพี่น้อง ค่ะ แล้วซีอิ๊วขาว ใส่หลายเลยค่ะ หนูจะใส่ประมาณ 3 ทัพพีค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ เสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง ซีอิ๊วดำทำสีค่ะ บ่ต้องทำหลายค่ะ เดี๋ยวมันสิดำเกินไป สิบ่แซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็หนูจะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าสิเปื่อยค่ะพี่น้อง แล้วเรามาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ตอนมันเปื่อยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้บ่ได้ เดี๋ยวต้องปิดโทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวฟ้าสิผ่าหัวค่ะ เมื่อกี้ผ่าแป่งๆ นะคะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากเฮาปรุงเฮาเคี่ยวแล้วนะคะพี่น้อง หน้าตาขาหมูหนูก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือพร้อมกินแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วช่วงนี้เฮาจะมาเฮ็ดผักกาดเปรี้ยวค่ะพี่น้อง เคี่ยวผักกาดเปรี้ยวเพื่อสิกินกับขาหมูกันต่อเลยค่ะ หลังจากเฮาหั่นแล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้อง หนูก็จะเอาน้ำพะโล้นี่ค่ะ ที่เฮาเฮ็ดขาหมูพะโล้นี่ค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วเราก็เปิดไฟเคี่ยวจนกว่าผักกาดเปรี้ยวของเราสิเปื่อยเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> จนกว่าสิเปื่อยค่ะ แล้วแต่ผู้ใดมักเปื่อยมากเปื่อยน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามักเปื่อยหลายก็เคี่ยวจนเป็นชั่วโมงค่ะ ถ้าบ่มักเปื่อยแฮงก็ 30 นาทีค่ะพี่น้อง ของหนูนี่สิเอาประมาณ 30 นาทีเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเคี่ยวเสร็จแล้วเรามาแต่งพาข้าวกินกันเลยค่ะ แล้วล่ะจ้า ข้าวขาหมูค่ะพี่น้อง ที่จะได้กิน แต่ว่าฟ้าว่าฝน โอ้ย ฮ้องครึมคำครึมคำ ฝนก็ตกแฮงแฮงพี่น้องนี่ค่ะ เคี่ยวออกมาได้แล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เปื่อยๆ นุ่มๆ ค่ะ รสชาติหวานเค็มคือเก่าค่ะพี่น้อง แล้วก็เพิ่มคอลลาเจนด้วยหนังหมูค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หนูสิบ่ใส่น้ำซีอิ๊วดำหลายนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันสิดำเกินไป หนูสิใส่ประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วก็หนูก็บ่ได้ใส่โอวัลติน บางคนเพิ่นใส่โอวัลตินเด้อค่ะพี่น้อง ใบเตยมัดลงไป แต่หนูบ่ได้ใส่ หนูใส่แต่เครื่องเทศล้วนๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็ผักเคียงๆ ก็สิมีนี่ค่ะพี่น้อง มีกระเทียมค่ะ เอามาแก้เลี่ยนกับหนังหมูค่ะพี่น้อง แล้วก็กะหล่ำ คะน้าลวกค่ะ แล้วที่สำคัญคือผักกาดเปรี้ยวค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ค่ะ มันสิตัดเลี่ยนความมันของขาหมูได้ค่ะพี่น้อง บักพริกหน่วยเนาะค่ะ แล้วก็น้ำส้มพริกตำนี่ค่ะพี่น้อง อันนี้หนูตำแล้วหนูก็สิเอาไปต้มก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่ลาวค่อยสิกินได้ค่ะ แล้วก็ข้าวสวยฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เมนูมื้อนี้กว่าสิได้กิน ใช้เวลาเกือบวันค่ะพี่น้อง แต่ว่าฟ้าว่าฝนเกือบบ่ได้กิน ว่าแต่สิผ่าหัวตายแล้วค่ะพี่น้อง ฮ้องเปรี้ยงๆ อยู่ค่ะ มาค่ะ ทุกผู้ทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ที่เข้ามารับชม มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ค่ะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่มีให้กันเสมอนะคะพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจนำค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆ เลยค่ะพี่น้อง แม้นสิยากลำบากก็เฮ็ดออกมาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ มาค่ะ ทุกผู้ทุกคนมากินข้าวขาหมูด้วยกันค่ะ แซ่บๆ จ้า